กราบสวัสดี เอฟ ซี ไทยทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับจ้าจ๋า วี พี Gacha Animation ค่ะ ซึ่งก็ขอโทษที่ไม่ได้ทำ คิว แอนด์ เอ เนื่องจากว่ายังไงทีอ่ะ มันไม่ค่อยจะคิดแล้วก็ไม่พร้อม ซึ่งใครที่ถามเนี่ยก็พิมพ์ได้ พิมพ์ได้นะครับ แต่ว่าผมอาจจะตอบใน ถ้าเกิด ถ้าเกิดคลิปผมช่องผมถึง ห้าร้อย Subscribe ผมจะตอบ แล้วก็ อ่า มี แล้วก็ ผมจะพูดว่าไงดีอ่ะ ก็ผมก็อยากจะเปิดหน้าตัวเองด้วย <laughs> เนื่องจากว่าก็มาถึง สามร้อยแปดสิบแปด Subscribe ก็ไม่ได้เปิดหน้าจริงเลย ก็ ก็ต้องมาเปิดแล้วนะ อืม งั้นก็ อ่า ซึ่งถ้าเกิดใครถามว่าทำไมที่นี่มันสว่างจังทั้งทั้งที่ ทั้งที่ที่ไทยมันมืดแล้ว ซึ่งความจริงแล้วอยู่ต่างประเทศ ก็น่าจะสังเกตที่คลิปของผมที่ทำสามภาษานะ ก็ ก็มาแค่นี้แหละ คือผมมาข้างนอกก็เพราะว่าจะมาถ่ายทำ ก็จะมาถ่ายหน้าจริงตัวเอง เพราะว่าไม่อยากถ่ายในบ้าน ซึ่งก็ไม่สามารถเปิด เปิดได้ว่า ผมไม่สามารถเปิดเผยว่าผมอยู่บ้านไหนแล้ว แต่ว่าก็แค่อยู่ที่ฝรั่งเศสนั่นแหละ อ่ะ ผมอยู่ที่ฝรั่งเศส ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะเห็นผมถ่ายทางที่บ้านตัวเอง ถ่ายทางที่บ้านไทยอ่ะ ผมก็ต้อง มันก็ต้องรอปีหน้านะ เพราะว่าผมไม่ได้กลับไทยแล้วล่ะช่วงนี้ ซึ่งถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าผมเห็นว่าผมเนี่ย อ่ะ ถ่ายคลิปใช่ไหม แล้วเป็นอยู่บ้าน อยู่ที่ไหนสักแห่งอะ ที่ไม่ได้อยู่ตรงชิงช้า แสดงว่าผมกลับไทยแล้ว ซึ่งน่า ก็น่าแสดงว่าผมขอย้ายแล้ว ซึ่งพอดีว่ามียายของผมที่อยู่ที่ไทย แล้วก็ผมว่าก็จะขอแกในการทำคลิปไทย เป็นการคลิปท่องเที่ยว ทำคลิปว่าตัวเองพูดภาษาฝรั่งเศสนั่นแหละ เผื่อใครยังไม่ได้ยินเสียงภาษาฝรั่งเศสผมนะ ก็ อุ้ยตาย โทษโทษ โทษโทษที โทษที เสียงเป็นเสียงรถ อ่ะ เสียงภาษาฝรั่งเศสผมก็จะแบบว่า งั้นก็คำแรก Bonjour, je m'appelle Jaja, je suis euh, une Thaïlandaise ก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดเป็นเสียงอังกฤษก็ Hi, my name is Jaja, I'm from Thailand เห็นแตกต่างไหม <laughs> ก็แตกต่างกันแหละ ซึ่งก็มีแค่นี้แหละครับ ผมก็ต้องปิดแล้ว เดี๋ยวพ่อแม่จับได้ว่ามาหาย <laughs> ไม่ได้จับได้ดิ ก็มันอายอ่ะ <laughs> ก็เพิ่งมาเปิดหน้าครั้งแรกตัว เปิดหน้าตัวเองครั้งแรกมันก็อายอะเนาะ งั้นก็ขอแค่นี้ละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย